หัวหน้าส่วนนะคะท่านนายกอบตท่านผอสวทก็เป็นอาจารย์ของแม่ๆนะคะ อาจารย์นิรัตน์อาทิรัตน
ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในหนังสือ ตำรวจ มีการสวด มีการสวดเพลงชาติกัน คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า พร้อมกับอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากศีลสมา
กิจหลักๆห้าประการนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือการบริการการพรรษาค่ะ บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่าน
การ และชุมชนสัมพันธ์มสพจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ เป็นพรรษา แบบศิลปะ ช่างเมืองเพชร โดยช่างสิบหมู่ น่าสนใจเพราะเป็นการ หล่อเทียนพรรษา แบบ เราก็ดูช่องทางที่อยากเป็นปลัดอำเภอตอนนั้นไม่คิดอะไรแค่เป็นปลัดอำเภอ แต่น้องคลองหลัก ไม่ถึงตันนะ
เพชรบุรีแล้วก็ทางเจ้าของโครงการค่ะพี่ออสวโรรสแก้วมรกตที่ยืนแจกเทียนนั่นแหละค่ะ นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดกิจกรรมวันนี้ขึ้นค่ะซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับทีมงานของสวชมสพเพชรบุรีค่ะการแนะนำแนะแนวการศึกษาประมาณสิบห้านาทีเราก็จะมอบเวทีการศึกษาแนะนำหลักสูตรมาติดต่อขอใช้บริการได้ค่ะส่วนกิจกรรมแน่นอนว่าตัวยูไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวมันมา มันเริ่มถึงมันค่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมมานะคะขอบพระคุณที่ให้ความอนุเคราะห์กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็ในห้องประชุมเล็กนะคะก็จุคนได้สามสิบคนค่ะท่านสามารถมาด้วยนะคะ สอบเสร็จก็ สอบเสร็จก็กลับได้ค่ะ ง่ายๆหลายหลักสูตรด้วยกันค่ะ ตอนนี้มีโครงการใหม่สองโครงการนะคะสำหรับ